พศสองห้าหกห้าผู้ใหญ่มาเรียก conference call ชาวบ้านต่างมาออนรอ ชาวบ้านต่างมาออนรอ มาอยู่หน้าจอเราฟังผู้ใหญ่มา ต่อไปนี้ผู้ใหญ่มาจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า
ผมสุริยุทธ์จันหอมนะฮะ
ในปัจจุบันผู้คนในโลกมีอายุยืนยาวมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนี้มาก ซึ่งเป็นผลจากการที่วิทยาการทางการแพทย์ดีขึ้น และจะยิ่งยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆ เฉพาะคนไทยเราเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อายุค่าเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดชาย สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ปี หญิง ห้าสิบเอ็ดจุดสามแปด ปี เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปรากฏว่าอายุค่าเฉลี่ยคนไทยยืนยาวออกไปอีก เป็นชาย หกสิบแปด ปี หญิง เจ็ดสิบห้า ปี ยิ่งประเทศของเรามีการวางแผนครอบครัวทำให้อัตราการเกิดลดลง ดังนั้นจึงมีส่วนทำให้อัตราส่วนของผู้สูงอายุมีมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราส่วนเดิม พูดง่าย พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือในคนไทยทั่วๆไปแล้ว จะพบคนอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้ผู้สูงอายุที่มีมากขึ้นนี้อยู่ได้อย่างมีความสุข การที่จะทำให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข ย่อมหมายถึงว่าผู้สูงอายุต้องมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ อยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและเหมาะสม กล่าวคือเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับประโยชน์จากสังคมเสมอเหมือนสมาชิกอื่นๆในสังคม การที่จะทำให้ผู้สูงอายุอยู่ในภาวะดังกล่าวได้ในสังคม จำเป็นจะต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งประชาชนทั่วไปและตัวผู้สูงอายุเองด้วย ไม่ใช่หน้าที่ของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ อายุเท่าใดเรียกว่าผู้สูงอายุ เมื่อคนเกิดวัยแรกเกิดเรียกว่าเกิดใหม่ ความจริงแล้ววันต่อมาก็จะเริ่มแก่ไปเรื่อยๆ ตามวันเวลาที่ผ่านไป คำว่าแก่เป็นคุณศัพท์ขยายความคำว่าคนว่ามีลักษณะทางชีวภาพเป็นอย่างไร บางคนอายุมากแล้วแต่ดูไม่แก่ บางคนอายุยังน้อยแต่หน้าตาท่าทางแก่ดูสับสน ดังนั้นองค์การสหประชาชาติจึงลงมติว่าเอาอายุเป็นหลัก ผู้ใดมีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเรียกว่าเป็นผู้สูงอายุ Oldie Aging ในระยะหลังๆตกลงเรียกกันว่า older person สาเหตุที่ทำให้อายุยืนยาวในสมัยโบราณ ผู้มีอำนาจในแผ่นดินมักจะแสวงหาอายายาอายุวัฒนะมากิน เพื่อให้อายุยืนยาวออกไปเรื่อยๆ ถ้ายาอายุวัฒนะคือยาที่กินเข้าไปแล้ว จะทำให้อายุยืนยาวออกไปแล้วแล้วก็กล่าวได้เลยว่าในปัจจุบันนี้ยาที่ว่านี้ยังไม่มีอย่างแน่นอน จอมจักรพรรดิเจงกิสข่านนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่ครอบครองโลกเกือบครึ่งโลก พออายุมากขึ้นก็กลัวตาย เมื่อพบนักบวชผู้มีอายุยืนได้ถามนักบวชว่า ที่ท่านมีอายุยืนยาวนั้นมียาวิเศษอะไรหรือ นักบวชตอบว่า ยาวิเศษไม่มีหรอก จะมีแต่จิตใจที่สงบสุขเท่านั้น ในปัจจุบันมียาฝรั่งหลายบริษัทโฆษณาว่าเป็นยาชะลอความแก่บ้าง เป็นยาทำให้อายุยืนบ้าง ยาดังกล่าวนี้ไม่ได้ทำการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อย่างจริงจังแล้วก็ไม่พบว่าเป็นความจริงแต่ประการใด จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันพบว่าเหตุที่ทำให้คนอายุยืนยาวมีเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์กล่าวคือ คนที่เกิดมาจากครอบครัวที่มีอายุยืนก็มักจะอายุยืน คนที่เกิดมาจากครอบครัวที่อายุสั้นก็มักจะอายุสั้น ตามไปด้วยเป็นไปตามพันธุ์ เรียกว่าเป็นกรรมเก่าของใครของมันก็คงจะได้ สอง เป็นเรื่องของพฤติกรรม พฤติกรรมเป็นอกุศลกรรม เช่น อบายมุขต่างๆ เหล้าบุหรี่ มักจะทำให้อายุสั้น พฤติกรรมที่เป็นกุศลกรรม มักจะทำให้อายุยืนยาว พฤติกรรมเกี่ยวกับอาหารการกิน เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย มนุษย์เป็นสัตว์จำเป็นจะต้องออกกำลังกายอยู่เสมอ ร่างกายจึงจะสมบูรณ์และอายุยืนยาว เพราะการออกกำลังกายทำให้มีการไหลเวียนเลือด และการขับถ่ายที่ดี แต่ทั้งนี้การออกกำลังกายจะต้องทำสม่ำเสมอตั้งแต่เกิดจนตายก็ว่าได้ ไม่ว่าจะอายุมากแค่ไหน โดยออกกำลังให้เหมาะสมกับสภาพของร่างกาย ความคิดที่ว่าอายุยืนเพราะนั่งกินนอนกิน ไม่ได้ทำอะไรเป็นความคิดที่ผิด ในหลวงรัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราชท่านทรงปรีชาสามารถยิ่ง ได้ทรงเล็งเห็นว่าลูกเจ้านาย ลูกเจ้าลูกนายตายเร็วกว่าลูกชาวบ้าน เพราะในวังอากาศทึบ ลูกเจ้านายไม่ค่อยได้เดิน เพราะมีแต่คนอุ้ม การออกกำลังกายก็ไม่ได้ทำ ท่านจึงได้มาสร้างวังใหม่ที่พระราชวังดุสิต มีที่ทางกว้างขวาง อากาศดี สิ่งแวดล้อมดี มีที่ออกกำลังกาย จึงทำให้ลูกเจ้าลูกนายมีเยอะยืนยิ่งขึ้น สาม เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมย่อมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แวดล้อมตัวเราทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ถ้าจะพูดกว้างๆว่าผู้ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จะมีอายุยืนกว่าผู้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดีย่อมสงบสะอาดสว่างและร่มเย็นเป็นสุข เป็นเรื่องปัจเจกหรือของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกัน คนสุขภาพไม่ดีอายุสั้น คนสุขภาพดีอายุยืน คนมีความรู้อายุยืน คนมีส่วนทางเศรษฐกิจดีมักอายุยืน คนอยู่ในสังคมดีอายุยืน คนสุขภาพจิตดีมีการปรับตัวตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้มักอายุยืน ความมุ่งหมายของหนังสือนี้ มุ่งหมายให้ทุกท่านเป็นผู้สูงอายุ กำลังจะสูงอายุ และวันหนึ่งจะสูงอายุ ได้เข้าใจธรรมชาติของผู้สูงอายุเพื่อปฏิบัติเตรียมตัวช่วยเหลือผู้สูงอายุให้อยู่อย่างมีความสุข ดังนั้น การเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุที่ดีโดยเข้าใจเรื่องของผู้สูงอายุ และการเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะเข้าสู่วัยที่สูงอายุได้อย่างมีความสุข ได้ทราบถึงความผิดปกติต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในผู้สูงอายุได้บ่อยๆ การป้องกันและการปรับตัวที่จะอยู่กับความพิการที่ไม่สามารถคืนสู่สภาพปกติได้ ผู้มีหน้าที่หรือรัฐที่จะมีหน้าที่ดูแลบริบาลผู้สูงอายุได้ทราบและเข้าใจในหลักการ และวิธีการให้การดูแลผู้สูงอายุที่ถูกต้อง ปัจจัยที่จะทำให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุขได้แก่การส่งเสริมสุขภาพให้คงทนแข็งแรงอยู่เสมอ ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นไว้ก่อน ถ้าเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็รีบเร่งแก้ไข และท้ายที่สุด ถ้าแก้ไขให้กลับสู่สภาพเดิมไม่ได้ ผู้สูงอายุจะอยู่กับความพิการนั้นอย่างเป็นสุขได้อย่างไร ผู้สูงอายุหรือตัวท่านเองสามารถทำให้วัยที่สูงอายุขึ้น เป็นวัยที่มีชีวิตชีวาได้อย่างแน่นอน ถ้าเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิต และมีทัศนคติที่ดี ต่อชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไร ถ้าได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจที่ดี ก็จะยังความสำเร็จราบรื่นมาสู่ตัว แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่มีการเตรียมตัวเตรียมใจเลย เมื่อเปลี่ยนวัยเข้าสู่วัยสูงอายุโดยฉับพลัน ก็อาจเกิดปัญหาขึ้นได้ มีเรื่องเล่ามากมาย ว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่มีลูกน้องมากมาย มีการงานวันๆวุ่น จนไม่มีเวลาคิดเรื่องส่วนตัว ไม่มีเวลาที่คิดเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ว่า สักวันหนึ่งจะต้องเกษียณอายุราชการ ครั้นพอครบเกษียณราชการ แต่ก่อนเคยตื่นขึ้นมาแต่งตัวไปทำงานก็ไม่รู้จะทำอะไร จึงมีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจค่อนข้างมาก ประกอบกับอำนาจวาสนาก็ลดน้อยถอยลง บางครั้งถึงกับทำให้เกิดอาการซึมเศร้า สุขภาพจิตเสียไปก็มี ดังนั้นจึงเป็นความจำเป็นที่ต้องมีการเรียนรู้และเตรียมตัวเสียแต่เนิ่นๆ เชอร์ชิล มหาบุรุษอังกฤษกล่าวไว้ว่า เมื่อชนะสงครามโลกครั้งที่สอง การเตรียมตัวที่ดีชนะสงครามฉันใด ถ้าหากเราได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจที่ดี เราก็จะชนะชีวิตในปัจฉิมวัยได้ด้วยรางวัลคือความสุข ดังนั้นการให้เวลาแก่การเตรียมตัวเพื่อเรียนรู้ชีวิตในวัยสูงอายุจึงเป็นสิ่งจำเป็น ทัศนคติและแนวความคิด ทุกคนที่เกิดมาย่อมล่วงเข้าสู่วัยชราหรือสูงอายุ นี่เป็นสัจธรรมที่หลีกเลี่ยงหาได้ไม่ เพราะชีวิตนั้นเป็นกระบวนการต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเล่าเรียน ทำงานมีประสบการณ์มีแนวคิดมากขึ้นมากขึ้น เป็นกระบวนการต่อเนื่องกัน และหาแนวเขตแบ่งแยกได้ยากว่า เมื่อใดโต เมื่อใดยังเด็ก บางคนอายุมากแล้ว แต่มีพฤติกรรมคล้ายเด็ก บางคนเด็ก แต่มีแนวคิดลักษณะท่าทางเป็นผู้ใหญ่ จึงมีคนพูดว่าท่านแก่เท่าที่ท่านรู้สึก วันเวลาหาได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ จงมองโลกในแง่ดี อยู่ในโลกอย่างมีชีวิตชีวา ใช้พลังกายและพลังใจให้เต็มที่ อย่ามัวเสียเวลารันทดใจ ถึงวันเวลาเก่าๆที่หมดไป อย่ามองโลกของช่วงชีวิตปัจฉิมวัยว่าเป็นเวลาของความเสื่อม โดยไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาหนุ่มและวัยทำงาน แต่ควรคิดว่าต่างวัยต่างก็มีบทบาทที่ต่างกัน ยิ่งสูงอายุก็ยิ่งมีประสบการณ์ในชีวิตมาก ที่จะนำมาสอนเป็นบทเรียนให้แก่คนอายุต่ำกว่าท่านได้ คงจะไม่มีใครเลือก นายกรัฐมนตรีจากคนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี และในทำนองเดียวกัน คนอายุ หกสิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบ ปี ก็คงไม่หวังที่จะชนะเลิศกีฬาโอลิมปิก เพราะต่างวัยต่างมีบทบาทที่ต่างกัน ถ้าจะเปรียบถ้าจะเปรียบวัยการทำงาน ในยามหนุ่มเมื่อเป็นวัยกลางวัน และเปรียบปัจฉิมวัยว่าเป็นวัยกลางคืน ก็น่าจะคิดว่ากลางคืนนั้นมีดวงเดือนและดวงดาวระยิบระยับเยือกเย็นและสุขุม ซึ่งหาไม่ได้ในท้องฟ้ายามกลางวัน สิ่งแรกที่ท่านควรมีคือ การมีทัศนคติที่ดีต่อโลกและชีวิต อย่างที่พูดไว้ว่าจงยิ้มให้โลกและโลกจะยิ้มให้ท่าน ยอมรับโอกาสใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆ และสนุกสนานกับมัน เมื่อเรายังหนุ่มมองดูท้องฟ้าแดดช่างกล้าและร้อนแรง บัดนี้เข้าสู่เวลากลางคืนของชีวิต ท้องฟ้าย่อมเดือนย่อมมีพระจันทร์ ยามเดือนมืดก็มีดวงดาว ไฉนเราไม่หาความอภิรมย์กับพระจันทร์และดวงเดือนเหล่านั้น ซึ่งจะหาไม่ได้ในชีวิตหนุ่มยามกลางวัน เมื่อเราอายุมากขึ้น โอกาสของการเป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยาย เข้ามาหาโดยอัตโนมัติ จงเล่นบทบาทเหล่านั้นให้ดีที่สุด ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาสอนคนรุ่นใหม่ มิให้พลาดพลั้งในสิ่งที่เคยพลาดพลั้งมาแล้ว เมื่อมีเวลาว่างจงใช้โอกาสที่ว่างจากการงานนั้น มาสร้างงานอดิเรกใหม่ๆที่เราสนใจและสนุกสนานกับมัน รัฐบุรุษของโลกหลายคน หัดงานใหม่ๆเมื่อตอนอายุ แปดสิบ จงอย่าทำตนไปตามอายุ แต่จงทำตนไปตามที่เรารู้สึก เซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ศาสตราจารย์แพทย์ชาวอังกฤษค้นพบยาเพนิซิลลินเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี อัลเบิร์ต ชไวเซอร์ ได้รับรางวัลโนเบลเมื่ออายุ แปดสิบ ปี ดูแลสุขภาพอนามัยของท่านให้ดีตลอดเวลาทุกช่วงอายุ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าคนแก่กับความเจ็บป่วยเป็นของคู่กัน ที่จริงแล้วสุขภาพอนามัยของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและวิถีแห่งการดำเนินชีวิตสำหรับพันธุกรรมเราคิดเสียว่าเป็นกรรมเก่าช่วยอะไรไม่ได้ แต่วิถีแห่งการดำเนินชีวิต เรามีส่วนเกี่ยวข้องได้มาก ยิ่งเราดูแลสุขภาพอนามัยในชีวิตช่วงวัยเด็กหรือวัยหนุ่มสาวได้ดีเพียงใด เราก็ยิ่งมีสุขภาพอนามัยที่ดียิ่งขึ้นในช่วงวัยสูงอายุเพียงนั้น เพราะความสูงอายุหรือความชราเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันมาจากวัยเด็กดังกล่าวแล้ว การจะมาดูแลสุขภาพอนามัยให้ดีเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว ดูจะเป็นการสายไปเสียแล้ว สุขภาพอนามัยของบุคคลอาจดีปานกลางหรือเลวได้ทุกช่วงอายุ แต่การดูแลรักษาสุขภาพควรเหมือนกันทั้งนั้น ควรส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคพิเคราะห์และรักษาโรคทันที ถ้าโรคนั้นไม่สามารถหายขาดได้ก็จัดการกับมันอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยทั่วไปแล้ว คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะมีสุขภาพอนามัยดีพอที่จะดูแลตัวเองได้ มีเพียงจำนวนน้อยเท่านั้นที่ต้องมีผู้คอยดูแลช่วยเหลือ วิถีชีวิตของบุคคลโดยทั่วไปมักคลุกเคล้าไปด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรม เป็นที่ยอมรับว่าชีวิตที่ประกอบแต่กุศลกรรม และละเว้นอบายมุขสิ่งชั่วร้ายทั้งกายวาจาใจ จะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคต ทั้งวัยเด็กและวัยสูงอายุ วิถีชีวิตของบุคคลที่เดินสายกลาง ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป แต่ก็ไม่หย่อนยานจนเกินไป จะนำมาซึ่งความมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุข